สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงทุกปัญหามีทางออกรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธ์อุดมนะครับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการดูดวงประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับเรียกว่าเป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นใหม่ของใครหลายๆคนนะเนื่องจากว่าเดือนตุลาผมให้ชื่อว่าเป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงมันจะมีการเปลี่ยนแปลงมากมายพอเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ยเดือนพฤศจิกายนเนี่ยจะเป็นการเริ่มต้นใหม่เป็นการ set up ใหม่นะครับ set up ชีวิต set up วิธีการดำเนินชีวิตหลากหลายรูปแบบของใครหลายๆคนโดยเฉพาะช่วงสัปดาห์ที่สามของเดือนพฤศจิกายนนะครับเนื่องจากว่ามีดาวพระพฤหัสเป็นประธานแห่งสุภเคราะห์มีการย้ายราศี พระอังคารนะครับจะเดินหน้านะครับแล้วก็มีดาวพระเกตจะย้ายราศีเนี่ยตรงนี้จะเป็นการ set up นะให้จัดการเริ่มต้นใหม่ set up ใหม่จัดการนู่นนี่นั่นเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใหม่นะครับท่านใดที่อยากให้ดวงชะตาดีนะครับอยากให้ชีวิตรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ผมแนะนำนะครับให้ท่านสักการะบูชาหลวงปู่เทพโลกอุดร ท่านเป็นพระอรหันต์ผู้ทรงอภิญญาที่พวกเราเนี่ยนะครับจะต้องเคารพบูชาเพราะหลวงปู่เทพโลกอุดรเนี่ยครับท่านเป็นพระในคณะพระธรรมทูตนะครับที่เดินทางมาจากประเทศอินเดียนำพระพุทธศาสนามาเผยแผ่ในดินแดนสุวรรณภูมินะครับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองร้อยสามสิบห้า นะครับฉะนั้นหลายท่านทีเดียวนะครับที่ได้ติดตามรายการของผมมาเนี่ยมาสักการะบูชาหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับแล้วชีวิตเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นมากหลายหลายท่านเลยทีเดียววันนี้นะครับผมอยากจะแนะนำให้ท่านนะครับมาร่วมงานประจำปีนะครับเป็นงานพิธีบูชาหลวงปู่เทพโลกอุดร งานประจำปีที่ถ้ำวัวแดงนะครับจะจัดขึ้นทุกปีในวัน สิบห้า ค่ำเดือนหนึ่งของทุกปีเลยปีนี้นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยจะตรงกับวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน จะมีคนนะครับคณะศิษย์ศิษย์หลวงปู่เทพผู้ศรัทธาหลวงปู่เทพโลกอุดรจะเดินทางกันไปที่ถ้ำบัวแดงจังหวัดชัยภูมินะครับเป็นอย่างนี้เป็นประจำทุกปีเรียกว่าคนไปเยอะกันมากเป็นพันคนเลยใครที่ศรัทธาหลวงปู่เทพโลกอุดรยังไม่เคยเดินทางไปที่ถ้ำบัวแดงดินแดนศักดิ์สิทธิ์นี้นะครับ แนะนำให้เดินทางไปกับผมได้นะครับไปกับคณะของอาจารย์กฤษณะเนี่ยนะครับผมจะพาเดินทางกันไปมีรถเดินทางกันไปเพื่อที่จะจัดสถานที่นะครับในเรื่องของที่นอนที่อยู่ยังไงนะครับเนี่ยเราไปช่วยงานหลวงปู่เทพกันถ้าเราเป็นศิษย์หลวงปู่ก็ไปร่วมงานกันนะครับตรงนี้ใครสนใจอยากจะไปร่วมงานประจำปีนี้ ติดต่อขอรายละเอียดได้ที่ ไลน์ at Open Down นะครับ ดวงในเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปชมกันเลยครับลัคนาสถิตธนูประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับลักษณะนิสัยของชาวลัคนาสถิตธนูนะครับเรียกว่าเป็นคนที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง เต็มเปี่ยมไปด้วยเป้าหมายของชีวิตจะทำอะไรมักจะวางแผนไปสู่เป้าหมายได้ดีนะครับแล้วก็จะสร้างแรงบันดาลใจของตัวเองนะครับเพื่อทำสิ่งนั้นให้สำเร็จได้ เป็นคนที่มีไหวพริบปฏิภาณที่ดีนะครับแล้วก็มีวิสัยทัศน์กว้างไกล แล้วก็บางท่านจะผูกพันกับของโบราณของเก่าๆหรือเห็นอะไรที่เป็นเครื่องรางของขลังโบราณเก่าๆจะชอบมากนะครับแล้วก็เป็นคนที่ชอบเดินทางต่างแดนชอบเดินทางไปนู่นไปนี่นะครับ ดวงชะตาในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับเรียกว่า ดวงดีมากนะครับเรียกว่าพ้นเคราะห์แล้วชีวิตเริ่มแล้วเริ่มใหม่ในทิศทางใหม่แล้วเปลี่ยนแล้วนะครับฉะนั้นในเดือนนี้เนี่ยดาวประจำตัวก็คือดาวพระพฤหัสดาวพระพฤหัสจะมีการย้ายราศีนะครับวันที่สิบสี่พฤศจิกาเป็นต้นไปนะครับจะย้ายราศีไปอยู่เรือนกระดุมพระก็คือการเงินนะฉะนั้นในเดือนนี้ผมเชื่อว่า หลายหลายท่าน จะได้เงินแบบง่ายๆนะได้เงินแบบง่ายๆนะ แบบประมาณว่า ทำน้อยแต่ได้เงินมากทำอะไรที่ ใช้แรงน้อยๆแต่ได้ประสิทธิภาพเยอะอะไรอย่างนี้นะครับมาดูการเงินเลย การเงินเนี่ยนะครับมีความโดดเด่น โดดเด่นมากๆก็เรื่องโชคลาภนะครับท่านมีโอกาสเสี่ยงโชคได้ตลอดทั้งเดือนมีความโดดเด่นมากคำว่าโชคไม่จำเป็นต้องเป็นตัวเลขอย่างเดียวนะโชคนี่โชคทางการเงินอยู่ดีๆได้เงินเก่าอยู่ดีๆมีคนบอกเอาของมาให้ไปขายได้เงินอยู่ดีๆหนี้เก่าได้มาอะไรอย่างเงี้ยนะครับนั่นคือคำว่าโชค มีความสำเร็จได้นะครับแต่การการที่จะได้โชคนี้นะครับจะเจรจาอะไรจะทำอะไรต้องให้เสร็จสิ้นจบสิ้นก่อนยี่สิบห้าพฤศจิกายนนะท่านจำไว้ให้ดีนะใครที่จะได้โชคการเงินสมมติมีคนโทรมาบอกจะเอาหนี้มาคืนแล้วนะ เราต้องรีบเลยบอกเฮ้ยงั้นสัปดาห์นี้ได้ไหมวันนู้นวันนี้หรือหนี้ที่เขาผ่อนผ่อนมา บีบให้จบก่อนยี่สิบห้าพฤศจิกาจำให้ดีนะครับใครที่ปล่อยระยะเวลาล่วงเลยไปถึงยี่สิบห้าพฤศจิกานี้ไม่ได้เลยนะเสียของนะท่านต้องบีบให้จบล่วงหน้าโชคต่างๆที่จะได้การเจรจาทั้งหมดที่จะได้อย่าให้เกินยี่สิบห้าพฤศจิกานะแล้วจะมีความโดดเด่นเดือนนี้จะเป็นลักษณะ ทำงานน้อยๆได้เงินเยอะๆนะ แต่เปรียบเสมือนการเสี่ยงโชคอย่างเงี้ยซื้อลอตเตอรี่ใบหนึ่งแปดสิบบาท แต่ได้โชคอาจจะหลักแสนหลักล้านอะไรอย่างเงี้ยนะคืองานง่ายๆได้เงินเยอะๆนะครับเพราะว่าดาวพระพฤหัสมาอยู่ในเรือนกระดุมพระนะดาวเจ้าเรือนกระดุมพระก็ทับตัวอีกดาวพระเกตก็อยู่ในกระดุมพระแล้วก็ย้ายเข้าทับตัวโอ้โหอันนี้นะสบายมากเลยนะอธิษฐานจิตดีๆใครมีครูบาอาจารย์ใครเคารพนับถือบูชาครูบาอาจารย์ดีๆนะครับ ท่านจะทำงานน้อยๆได้เงินเยอะๆชนิดที่ว่าคนอิจฉาเลยล่ะนะอ้าวต่อไปนะครับในเรื่องของการงาน เจ้าเรือนการงานก็คือพระพุธ พระพุธเนี่ยนะครับจะเสิร์ชเสิร์ชก็คือเดินหน้าอย่างรวดเร็วเดินหน้าอย่างรวดเร็วนะครับเดินหน้าอย่างรวดเร็วไปที่ไหนไปที่เรือนลาภะเรือนลาภะเองนะครับฉะนั้น มันจะง่ายมันจะมีโอกาสในงานเข้ามาหลากหลายรูปแบบเลยแล้วงานที่เข้ามานะเป็นงานง่ายๆที่เกิดประสิทธิภาพสูง แต่สิ่งต้องระมัดระวังคือระมัดระวังคนอิจฉาคนใส่ความ คนเข้าใจผิดนะครับเราทำเจตนาเราทำอย่างหนึ่งแต่อีกคนไปเมาส์มอยอีกเรื่องหนึ่งทำให้เราเสียหายได้อันนี้ระวังตรงนี้เพราะอะไรเกิดจากความอิจฉาเกิดจากความอิจฉาตัวเราว่าโอ้โหทำไมสบายจังโดดเด่นมากนี่นี่คือโดดเด่นมากเลยนะนะแล้วปลายเดือนเนี่ย การงานจะเข้าสู่ภพวินาศเนี่ยผมถึงบอกว่าจะเจรจาการเงินเจรจาการงานเจรจาใดๆนะครับ ให้จบสิ้นก่อนยี่สิบห้าพฤศจิกานะท่านเคลียร์ให้จบเลยแล้วมันจะสำเร็จลุล่วงมันจะง่ายมากนะเชื่อว่าหลายคนคงชอบแน่เลยทำงานน้อยๆได้เงินเยอะๆหรือทำงานน้อยๆแต่ประสิทธิภาพสูงๆอย่างเงี้ยอันนี้โดดเด่นมากนะครับและจะได้รับความช่วยเหลือเกื้อกูลนะโดยเฉพาะเพศชายได้รับความช่วยเหลือเกื้อกูลนะครับคือคือไม่ใช่ว่า ชาวลัคนาสถิตธนูที่เป็นเพศชายนะหมายถึงว่าชาวลัคนาสถิตธนูไม่ว่าเพศหญิงเพศชายถ้าท่านติดขัดปัญหาท่านไปปรึกษาผู้ชายอ่ะโอเคไหมผู้ชายจะเกื้อกูลอุปถัมภ์นะครับตรงนี้นะ อ่ะ หนังสือธรรมะธรรมนิมิตนะครับเป็นประสบการณ์ภาคปฏิบัติของผมที่ถ่ายทอดออกมานะครับโดยที่ผมเองเนี่ยได้มีโอกาสไปปฏิบัติธรรมที่ถ้ำบัวแดงจังหวัดชัยภูมินะครับแล้วได้เกิดนิมิตขึ้นมาในเรื่องของข้อธรรมต่างๆธรรมะปฏิบัตินะครับผมได้ถ่ายทอดทุกอย่างนะครับลงไปในหนังสือนี้นะครับโดยหนังสือนี้เนี่ยก็จะมีตั้งแต่บทสวดมนต์มีมนต์คาถา มีธรรมะถามตอบนะครับรวมไปถึงวิธีการฝึกสมาธิฝึกสติฝึกเดินจงกรมนะครับตรงนี้ที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยผมแจกฟรีทั้งหมดนะครับฉะนั้นท่านใดที่สนใจในเรื่องของธรรมะปฏิบัติสนใจในเรื่องของมนต์คาถาและการสวดมนต์ต่างๆนะครับขอรับได้ที่ ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net นะครับส่วนท่านใดนะครับที่อยากทำบุญร่วมจัดสร้างนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่เดียวกันเลยคือ ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net นะครับในเรื่องของความรัก เจ้าเรือนความรักก็คือพระพุทธเนี่ยพระพุทธก็จะโอ้เดินดีมีกำลังสบายเลยนะฉะนั้นก็ วางแผนนะ เดินทางไปเที่ยวด้วยกันคนมีคู่ก็รักใคร่กันดีเกื้อกูลกันดีนะครับแล้วคนไม่มีคู่นี่ก็โอ้โหดูพุธศุกร์มาเป็นลาภะอีกโอ้โหคราวนี้นะมากันเรื่อยเลยนะโดดเด่นมากมีเสน่ห์คนเข้ามาหาอย่างเงี้ยนะครับได้คุยเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่อย่างนี้เลยล่ะนะโดดเด่นทีเดียวแต่อย่าผิดพลาดผิดศีลละกันแล้วเพราะว่าปลายเดือนอาจจะทะเลาะกันได้นะปลายเดือนนะเราก็วางแผนกันดีๆในเรื่องความรักดาวส่งกำลังได้ดีเราก็จัดการให้มันดีไปด้วยนะครับ ในเรื่องของสุขภาพนะครับ ดาวพระเกตจะย้ายเข้ามานะดาวพระพฤหัสย้ายราศีด้วยคือในเรื่องของสุขภาพใครที่เจ็บป่วยมานะครับ จะหายแล้วจะดีขึ้นโดดเด่นจะพบหมอดีเจอยาดีเจอการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเปลี่ยนเส้นทางการรักษาที่ยืดเยื้อมันจะทุเลาเบาบางและหายขาดได้นะครับมีความโดดเด่นตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปนะครับในเรื่องของสุขภาพฉะนั้นใครที่ไม่ได้เจ็บป่วยเลย ก็รักษาสุขภาพเป็นเรื่องปกตินะครับรักษาสุขภาพของตัวเราเนี่ยแหละพักผ่อนให้เพียงพอทานอาหารให้ครบนะครับอย่างเงี้ยก็รักษาสุขภาพกันในเรื่องของเลขมงคลนะครับผมเตรียมความเป็นมงคลเอาไว้ให้ตลอดทั้งเดือนท่านสามารถนำไปใช้ตัวเลขนี้เนี่ยนำไปใช้อะไรก็ได้ที่เป็นความมงคลกับตัวเราส่วนท่านใดที่ชอบเรื่องโชคลาภท่านสามารถนำไปเสี่ยงโชคไปซื้อตัวเลขอย่างนี้ได้ด้วยนะครับถ้าท่านจะไปซื้อถ้าไม่รู้จะสรุปยังไงท่านไปดูสามรายการในช่องของผมก็คือวิเคราะห์ดวงดาวดวงดาวเขย่าโชคแล้วก็โชคใหญ่เงินทับตัวประจำเดือนนะครับส่วนท่านใดที่เคารพศรัทธา หลวงปู่เทพโลกอุดรเป็นศิษย์หลวงปู่หรือเป็นผู้ศรัทธาในหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับหลวงปู่เทพโลกอุดรเนี่ยท่านเป็นพระอรหันต์ผู้ทรงอภิญญาและเป็นพระอรหันต์ด้านโชคลาภโภคทรัพย์และสุขภาพจะมีการจัดงานประจำปีนะครับสิบห้าค่ำเดือนหนึ่งของทุกปีที่ถ้ำบัวแดงใครยังไม่เคยเดินทางไปถ้ำบัวแดงยังไม่เคยเดินทางไปดินแดนศักดิ์สิทธิ์นะครับมาขอพรหลวงปู่เทพโลกอุดรมางานประจำปีนะครับจะจัดขึ้นในวันที่สามสิบพฤศจิกายนนี้ ผมจะจัดคณะกันไปนะครับท่านใดอยากจะไปสักการะบูชาหลวงปู่เทพโลกอุดรเพราะงานนี้งานใหญ่ประจำปีหนึ่งปีจัดครั้งเดียวคนมาเป็นพันนะครับถ้าไปกับคณะของอาจารย์กฤษณะเนี่ยผมจะดูแลเรื่องสถานที่พักเรื่องที่อยู่ที่กินอะไรต่างๆนานาท่านไม่ต้องขับรถไปเราจะจัดรถไปด้วยกันนะครับใครที่อยากจะไปด้วยกันนะครับสะดวกสบายไปสักการะบูชาหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับติดต่อที่ ไลน์ at Open Down เลยนะครับจะมีรายละเอียดส่งไปให้นะครับ ตัวเลขมงคลนะครับหก สี่ ห้า เจ็ดระวังเก้า เรื่องของการปรับดวงเสริมชะตานะครับปรับดวงให้ดีตลอดทั้งเดือนต้องดูรายการปรับดวงเสริมชะตานะครับไปชมกันเลยครับ รู้จักผมพูดคุยกับผมติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net ลัคนาสถิตธนูนะครับ เรียกว่า ให้ไปช่วยเหลือ คนยากไร้
อือฮึ
คนแก่คนเจ็บนะคนตายคนตายช่วยยังไง
ก็ทำซื้อโลงศพ
เอ
อ่าจัดงานร่วมพิธีใส่ซองร่วมพิธี
อนี่แหละ คนตายที่เขาศพไร้ญาติมั่งเขาไม่มีตังเนี่ยคนตายแล้วก็ยังช่วยได้ใช่ไหม
แต่งหน้าศพก็ได้นะอ่า
อ่านี่แหละไปช่วยคนแก่คนเจ็บคนตายนะครับเนี่ยอันนี้ก็จะเสริมกำลังดวงของเราได้ดีมากนะครับ อ่าท่านใดที่ไม่เคยดูเลยหรือเพิ่งเข้ามาดูก็อย่าลืมมาติดตามกันให้ตลอดเพราะว่าการปรับดวงเสริมเสริมชะตาเนี่ยจะมีให้ทุกเดือนเลยดูดวงรายเดือนแล้วดูรายสัปดาห์แล้วก็มาดูวิธีปรับดวงด้วยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่ทาง YouTube อาจารย์กฤษณะภูสิทธ์อุดมและทาง Facebook เปิดดาวรู้ทันดวงครับ
แล้วก็เพจอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมด้วย
ค่ะแล้วก็อย่าลืมมาพูดคุยกันใน ไลน์ Open Chat นะคะ เกี่ยวกับธรรมะการปฏิบัตินะคะ ก็แล้วก็เกี่ยวกับสำหรับท่านที่อยากทำธุรกิจนะคะ ก็สามารถมาพูดคุยกันได้ค่ะ หรือว่าท่านใดนะคะ อยากทราบลัคนานะคะ ก็สามารถแอดไลน์ไปที่ แอท Open Down สอบถามลัคนากันได้ค่ะ
วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ